สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวการใช้สเปรย์ FootSabai นะคะ FootSabai Deo Fresh Foot Spray นะคะซึ่งเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นเท้าแต่ว่าไม่ใช่แค่การระงับกลิ่นเท้าเพียงเท่านั้นนะคะแต่ว่า FootSabai เนี่ยยังช่วยในการกำจัดกลิ่นนะคะแบคทีเรียเชื้อราเชื้อโรคที่อยู่กับรองเท้าคู่เก่งของท่านนะคะวันนี้จะมารีวิวการใช้นะคะกับรองเท้า safety นะคะจะบอกว่าโอ้โหดูจากสภาพนี่ก็ผ่านการใช้งานมาสุดๆเลยนะคะวิธีการใช้ง่ายมากเลยค่ะแค่เขย่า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 แบบนี้นะคะอ่านะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทำไงต่อนะคะก็ฉีดเข้าไปเลยค่ะฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะวิธีการใช้ง่ายมากเลยนะคะฉีดเข้าไปเลยค่ะเช้าๆนี่เราจะไปทำงานใช่ไหมคะโอ้โหอัดมาวานนี้ใส่กันมาเต็มพิกัดแค้นเลยนะคะฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะง่ายๆมากเลยค่ะแค่นี้เองเห็นไหมคะเห็นไหมคะง่ายมากเลยนะคะเราฉีดเข้าไปแค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะใส่ รองเท้าของเราคู่เก่งไปทำงานได้แล้วนะคะก็จะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะคะระหว่างวันนะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะกลับมาก็สามารถที่ฉีดอีกครั้งนึงแล้วก็ผึ่งพัดลมไว้ง่ายๆสบายๆแค่นี้เองค่ะวิธีการใช้นะคะง่ายมากนะคะไม่ว่าจะฉีดสัมผัสโดยตรงกับเท้านะคะกับผิวหนังนะคะก็ไม่อันตรายนะคะหรือว่าจะฉีดไปกับที่รองเท้าเลยก็ง่ายมากเลยนะคะ FootSabai ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ